เออ ไปเอามะกรูดมา เอ้ย ไม่ใช่ ไปเอามะนาวมา นี่จะเอาใส่อะไรอีก ไปเอามาอีก มะเขือเทศใส่แล้วยัง โอ้ย จะมาคาบเลนสิก็ไม่ได้แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอารางวัลก่อนใช่ไหม นั่งลง นั่ง นั่ง ถ้าจะขอรางวัลน่ะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยจ้า อ่ะ รับรางวัลก่อน อ่ะ รับรางวัลก่อนใช่ไหม ทีนี้ไปเอา โอ้ ไปเอามะนาวมาให้ยายหน่อย เร็ว ไปเอามะนาวมา ไปเอามะนาวมา มะนาวอยู่ข้างใน โอ้ย จะเอารางวัลอีกก่อน โอ้ ตายเลย ยังไม่พอใช่ไหม ค่าแรงทำไมเยอะจังนี่ฮะ อ่ะ อ่ะ นี่ อ่ะ อ้าว ไปทีนี้ ไปเอามะนาวมา ไปเอามะนาวมา โอ้ย ต้องมีรางวัลก่อนถึงจะไปได้เนาะ เอ้ย เอามะนาวมาทีนี้ เออ นี่แหละ เอามะกรูดเหรอ เอาไม่เป็นไร มะกรูดก็ใส่ได้เหมือนกัน อ่ะ รางวัลอยู่นี่ รางวัลอยู่นี่ อ่ะ โอเค นั่งลงก่อน จะรับรางวัล นั่งลง โอ้ย คนอีหยัง ทำงานแป๊บเดียวจะเอาแต่รางวัล ฮะ เอาเม็ดเดียวได้ไหม เม็ดเดียว เม็ดเดียว เดี๋ยวยายจะทำส้มตำให้หนูกินก่อนนะ มันขาดเหลืออะไรนี่ ต้องไปเอาอะไรอีก โอ้ เหลือน้ำปลาสิ อ่ะ เออ เหลือน้ำปลา น้ำปลาที่หนูชอบไง ไปเอาน้ำปลามาให้ยายก่อน ไปหาน้ำปลามาให้ยายก่อน นู่นนู่นอยู่ข้างใน เร็วเร็วเร็ว ไปหาน้ำปลามาให้ยายก่อนนะ เอาน้ำปลามาให้ยายก่อน น้ำปลา น้ำปลานะลูก เออ นี่แหละ นี่แหละ ยายเปิดใส่ให้ <coughs> โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่ต้องทำความสะอาดไปด้วยหรอก ยายเอาใส่นี่ให้แล้ว ตำแล้ว เออ อันนี้น้ำปลาเอาวางไว้ก่อน ยังไม่เสร็จ เผื่อมันจืดจะได้เติมอีก โอ้ เดี๋ยวให้ยายหยิบให้ชิม อย่าไปชิมในครก โอ้ ตายแล้ว โอ้โห จะกินก่อนเหรอ เป็นยังไง พอยัง ฮะ พอยัง โอ้โห เลียมือเนี่ยแสดงว่าอร่อยมากใช่ไหม นั่งลงก่อน หนูนั่งลงก่อน นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน <laughs> นั่งลงก่อนเร็ว นั่ง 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 โอ้โห มันหอมมากเลยลูก เนี่ย ยายเอาให้ชิมอีก มันหอมมากเลย อ่ะ ชิมดูสิ โอ้โห เดี๋ยวตำ พอแล้วยัง พอยัง ไหนดูอีกสิ อ่ะ เอาชิมอีกคำหนึ่ง ไม่ต้องใส่มะนาว ไม่ต้องใส่พริก เดี๋ยว อ้าปากกว้างๆ เลย อ้าปาก โอ้โห อร่อย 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 เดี๋ยว พอเผ็ด แก้เผ็ด ยายกินพริกเผ็ดเยอะไปนี่ เอามาให้ยายหน่อย เอาอะไรมาแก้เผ็ดนะ อ๋อ เก่งมาก เก่งมาก เออ มีแคบหมูด้วย มีแคบหมู เอาวางลง แล้วก็มีกล้วยเนาะ มีกล้วย มีกล้วย มีแคบหมู เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวยายเปิดให้กิน เมื่อกี้เผ็ดส้มตำเหรอ เดี๋ยวเปิดดูก่อน มีแคบหมูด้วย โอ้ หนูจะชิมก่อนเหรอ อ่ะ นั่งลงก่อน ขอมือก่อน ขอมือให้ยายก่อน ขอมือหน่อย จุ๊บ โอ้ ข้างนั้นด้วย ข้างนั้นด้วย เอ้ย หิว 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 เบาๆ เบาๆ นะ โอ้โห ดังกรอบกรอบเลยเหรอ หืม อ้าว เอามือขอข้างนั้นก่อน เอาข้างนั้นด้วยมือน่ะ ข้างนี้ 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 โอ้ เอาข้างนี้เหรอ โอ้ย นักเลงจังเลย นะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จุ๊บยายยัง จุ๊บยายยัง จุ๊บ โอ้ย ไม่จุ๊บเลย จะกินอย่างเดียว ตอนนี้หิวมากแล้ว หิวมากแล้ว เอาส้มตำใส่ก่อน แล้วก็กินกับส้มตำ ฮึบ เอากินแคบหมูด้วย อึ๊บ โอ้โห ดังก๊อบก๊อบเลย ดังก๊อบก๊อบก๊อบเลยเหรอลูกเหรอ ดังก๊อบก๊อบเลยเหรอ อ๊บ อือหือ เก่งมาก เก่งมาก เออ พอแล้วเนาะ พอยังลูก พอยัง โอ้ พอแล้ว โอ้ จะเอาทั้งถุง โอ้ ดู มันเยอะไปลูก ไม่เอา ไม่เอา อ่ะ ยายเอาเปิดให้ ยายเปิดให้ ให้ดังก๊อบก๊อบเลยเด้อ โอ้โห เสียงดังมากเลย โอ้โห อร่อย อร่อย ไปเอาน้ำมาให้ยายกินหน่อยทีนี้ พอแล้วนะ พอแล้วนะ ชิมส้มตำอีกบ่ อ้าปากกว้างๆ โอ้ พอแล้ว ส้มตำพอแล้ว ไม่กิน จะเอาแคบหมูอย่างเดียว อ่ะ อ้าปากไว้รอ อ้าปากสิ เอ้ย ไหนยังไม่เอามือให้ยายเลย ขอมือก่อน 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 เออ ขอมือนี้ก่อน ขอมือนี้ <laughs> อ่ะ โอเค โอเค ยายเอาให้ อ่ะ เก่งมาก ลูกเก่งมาก โอเค ขอบคุณค่ะ